ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูหลังนี้นะครับ ฉาบภายในเสร็จเสร็จหมดแล้วนะครับ วันนี้ฉาบรอบนอกนะครับ ยกโม่ผสมปูนฉาบมาแล้ว นะครับปล่อยฉาบรอบนอกสองคนนะครับ ตามปูนสอง นะครับ วันนี้ก็ได้แผงใหญ่แล้วฉาบรอบนอกไปเสร็จก็ความสูงประมาณสี่เมตรนะครับสี่เมตร ก็ใช้ปูนเสือพัดนะครับ เสือพัดฉาบ <coughs> ก็โอเคนะครับ เพราะ ผนังสูงมากนะครับ สูงรวมคานด้านล่างเนี่ยเบ็ดเสร็จสี่เมตรรอบนอกนะครับ ภายในของตัวบ้านเนี่ย ก็ภายในนี่สามเมตรหกสิบนะครับ รอบนอกนี่มันยกคานมาอีกก็เป็น เป็นสี่เมตรนะครับวันนี้เจอฝนตกนะครับฝนตกสักชั่วโมงละ ฝนเพิ่งหยุดนะครับ ก็ต้องคลุมผ้าใบไว้เผื่อที่คืนฝนตก ตรงผนังที่ฉาบปูนไว้มันได้ไม่ไม่ ไม่ร่อนไม่ไม่เลอะนะครับ ปูนไม่ไม่ให้มันแห้งก่อนนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ก็สวยงาม นะครับ นี่ก็ไล่ฉาบได้ หนึ่งแผงสองแผงแผงใหญ่แผงนึงแล้วก็แผงห้องน้ำแผงนึงนะครับ เก็บขอบชักล่องแนวคานแนวเสา นะครับ ก็โอเคเรียบร้อยดี โม่ผสมปูนฉาบเวลาใช้งานเราต้องล้างทำความสะอาดทุกวันนะครับไม่ไม่ปูนไม่ไม่ ไม่สะสม นี่คือภายในนะครับ การก่ออิฐแดงเวลาเราราดน้ำราดน้ำชุ่มเนี่ย อิฐแดงมันจะอมอมความชื้นนะครับ ต้องปล่อยทิ้งไว้ประมาณสักสองสามอาทิตย์นะครับมันถึงจะอิฐแดงที่จะคาย คายน้ำ นะครับคายความชื้นออกมาจากผนังมันปูนถึงจะขาวขึ้นนะครับ ความชื้นก็จะออกถึงจะทาสีได้ ก็ไปเสร็จประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับ รวมเดือน นะครับ ผนังที่ปูนคายความชื้นออกมาเนี่ยมันก็จะขาวนะครับ จะเริ่มขาว นะครับเหมือนอย่างนี้ อันนี้ก็เตรียม อีกสักสามวันน่าจะเสร็จนะครับ ก็เตรียมให้ช่างทำบัวนะครับ บัวปูนมาเช็คพื้นที่ นะครับ เช็คพื้นที่ว่าบัว สั่งทำความยาวเท่าไหร่บ้างนะครับ ให้ช่างเข้ามาวัดเอง นะครับ ลักษณะบล็อกไฟ บล็อกไฟก็ต้องแต่งให้มันเกิดความเรียบร้อยนะครับ สวยงามไม่ใช่ว่าทำ ลวกๆมันก็งานมันก็จะไม่เรียบร้อยนะครับบล็อกไฟเราจะแต่งให้มัน เกิดความสวยงามขึ้น ทำเหลี่ยมทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือไอ้ตัวที่กันฝนที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ กันกันให้น้ำฝนมันย้อนนะครับ ไอ้ตรงนี้ตารางเมตรสองร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นของ S เอส ซี จี นะครับ ม้วนหนึ่งสิบตารางเมตรสองพันนะครับ กันน้ำย้อนในกรณีที่ หลังคาความเอียงไม่ได้นะครับ หลังคาความเอียงไม่ได้ พรุ่งนี้ก็จะขยับมาอีกด้านนึงนะครับ มุมอีกมุมนึง ก็คือ มุมด้านนี้นะครับ ก็ไม่ปล่อย ช่างเข้ามาฉาบเยอะนะครับ เกะกะบ้านหลังเล็ก ฉาบแค่สองคนงานได้เนียบหน่อยนะครับ วันถัดไปก็จะด้านนี้อีกวันนึงนะครับ ด้านนี้วันครึ่ง ด้านนี้วันนึงนะครับ มันก็สูงพอสมควร ครับ ก็ทยอยไล่ฉาบไม่เร่งนะครับ ไม่เร่งไม่เร่งช่าง นะครับทำงานให้มันเนียบขึ้น นะครับ เพราะว่าถ้าเอาคนมาเยอะมันก็จะลุมกัน แล้วก็เร่งงานเร่งงานงานก็จะไม่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะไม่ไม่เร่ง ไม่เร่งช่างนะครับ นี่สภาพหน้างานของไซต์นี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เริ่มทยอยฉาบเก็บทำความสะอาดนะครับ การเก็บทำความสะอาดไซต์งานทุกครั้งนะครับ มันมีผลต่อเวลาลูกค้านะครับ คนทั่วๆไปมาดูก็จะทำงานให้มันเรียบร้อยขึ้นนะครับ เขาก็ชอบ ครับ ถ้าทำงานลูกน้องไม่เก็บไม่กวาด มันก็ เลอะเทอะไปหมดนะครับ สกปรก คือหน้างานต้องลูกน้องต้องทำความสะอาดเก็บกวาดตลอดนะครับ เก็บกวาดตลอด เราก็ทยอยเคลียร์เคลียร์ของไปทำความสะอาดไป นะครับนี่หน้างานก็ ความสะอาดก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ วันนี้มาดูสภาพหน้างานประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ